สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Talk24 รายการที่จะพาคุณอัปเดตข่าว และเทรนด์เทคโนโลยีจากทั่วโลกแบบสั้นๆ กระชับเข้าใจง่ายภายในไม่กี่นาที นี่เรามีเรื่องใหญ่มาอัปเดตกันครับ นี่ไม่ใช่การหลอกลวงแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นการโจมตีทางเสียงรูปแบบใหม่เลยที่มันซับซ้อนกว่าเดิมมาก แล้วเป้าหมายของมันก็คือแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ที่เราหลายๆ คนใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยครับ เรื่องนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่การโจมตีที่เรียกว่า vishing ครับ แล้วตัวเลขที่เห็นเนี่ย 2,500 ล้าน ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ นี่คือจำนวนผู้ใช้งาน Gmail ที่อาจจะตกอยู่ในความเสี่ยง คือมันทำให้เราเห็นภาพเลยว่าสเกลของภัยคุกคามครั้งนี้มันใหญ่ขนาดไหน แล้วมันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าเป้าหมายใหญ่อย่าง Salesforce ก็โดนด้วยเหมือนกัน ทีนี้คำถามคือแล้วไอ้กลโกงที่มันไฮเทคขนาดนี้เนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ คือต้องบอกว่ามันเป็นการผสมผสานที่น่ากลัวมากครับ ระหว่างการใช้จิตวิทยาเพื่อหลอกคน กับการใช้เทคนิคขั้นสูงเพื่อเจาะระบบ เอาละครับ มาดูกันทีละสเต็ปเลยนะ คือกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นแบบเนียนมากๆครับ เริ่มจากมีโทรศัพท์เข้ามา ปลอมตัวเป็น IT Support เพื่อให้เราตายใจ แล้วก็จะค่อยๆ หลอกเราไปที่หน้าล็อกอินของจริงเลยนะครับ แต่จุดพีคคือตรงนี้ครับ เขาจะใช้วิธีหลอกให้เราเผลอไปกดอนุญาต ให้แอปของเขาเข้าถึงข้อมูลได้ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย และนั่นแหละครับ คือขั้นตอนที่ทำให้แฮกเกอร์ขโมยข้อมูลไปได้สำเร็จ เทคนิคหลักที่เขาใช้ในช่วงแรกเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า vishing หรือ voice phishing นี่แหละครับ พูดง่ายๆก็คือการใช้จิตวิทยาผ่านการคุยโทรศัพท์นั่นเอง คือเขาจะพยายามสร้างความไว้ใจ หลอกให้เราเชื่อใจ แล้วก็ยอมทำตามที่เขาบอก อย่างการปลอมเป็น IT Support ที่โทรมาช่วยแก้ปัญหาเนี่ยเป็นอะไรที่คลาสสิกสุดๆ แต่ก็ได้ผลดีมากจริง ๆ ครับ ส่วนในทางเทคนิคเนี่ยอันนี้คือฉลาดมากครับต้องบอกเลยว่าเหยื่อไม่ได้โดนหลอกให้บอกรหัสผ่านตรงๆนะครับแต่เขาโดนหลอกให้มอบสิ่งที่เรียกว่ากุญแจดิจิทัลหรือ access token ให้กับแอปของแฮกเกอร์ไปแทน ซึ่งไอ้กุญแจดอกนี้เนี่ยมันมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลได้ลึกมากๆ พอมันหลุดไปอยู่ในมือแฮกเกอร์ปุ๊บก็เหมือนกับว่าเราเปิดประตูบ้านให้โจรเข้ามาขนของได้เลยครับ และเพื่อให้ปฏิบัติการนี้เนียนกริบแล้วก็ตามตัวยากเนี่ยนะ โอ้โห กลุ่มแฮกเกอร์นี้เขามีเครื่องมือครบมือเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลอมเบอร์โทรศัพท์เข้ามา การซ่อนตัวตนผ่านระบบ VPN แล้วก็ยังมีแอปอันตรายที่ทำหน้าตาเหมือนเครื่องมือปกติอีก แถมยังใช้สคริปต์ที่เขียนขึ้นมาเองเพื่อดูดข้อมูลออกไปแบบอัตโนมัติด้วย คือทำทุกอย่างเพื่อให้ตามรอยได้ยากที่สุดเลยครับ มาถึงตรงนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าใครกันที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีที่มันซับซ้อนขนาดนี้คำตอบก็คือ นี่ไม่ใช่ฝีมือของแฮกเกอร์ธรรมดาทั่วไปครับ แต่เป็นกลุ่มอาชญากรไซเบอร์ที่ทำงานกันเป็นระบบเลยทีเดียว ทางฝั่งนักวิจัยด้านความปลอดภัยเขาก็เลยตั้ง codename ให้กลุ่มนี้ว่า UNC 6040 ครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือกลุ่มนี้ไม่ใช่แค่แฮกเกอร์ไม่กี่คนมารวมตัวกัน แต่มันคือองค์กรอาชญากรรมดีๆ นี่เอง ที่ทำงานกันเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนบริษัทเลยครับ ถึงขนาดมีโมเดลธุรกิจที่เรียกว่า Threat as a Service ด้วยซ้ำ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เขากำลังเตรียมจะเปิดเว็บไซต์เพื่อปล่อยข้อมูลที่ขโมยมา เอาไว้แบล็กเมลเหยื่อโดยเฉพาะเลยครับ แล้วจากหลักฐานเนี่ยดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับ แต่ทำงานกันเป็น partner เลย คือกลุ่ม UNC 6040 เนี่ยจะรับหน้าที่เป็นทีมบุกเข้าไปเจาะระบบก่อน พอเจาะได้แล้วก็จะส่งไม้ต่อให้กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า UNC 6240 ซึ่งทีมนี้จะเชี่ยวชาญเรื่องการขู่กรรโชกเรียกค่าไถ่โดยเฉพาะ คือแบ่งงานกันทำชัดเจนเลย พอเจอภัยคุกคามที่มันล้ำขนาดนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วองค์กรต่างๆ จะป้องกันตัวเองได้ยังไงล่ะครับคำตอบก็คือ กลยุทธ์การป้องกันของเราก็ต้องปรับตัวตามให้ทันครับ ต้องเปลี่ยนมาใช้แนวทางที่ไม่เชื่อใครง่าย ๆ แล้วก็ตั้งคำถามกับทุกอย่างมากขึ้น ซึ่งปรัชญาหลักในการป้องกันยุคใหม่เนี่ยเขาเรียกว่า Zero Trust ครับ หลักการมันง่ายมากเลยก็คือ ไม่เชื่อใจอะไรทั้งนั้น ต้องตรวจสอบเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการอนุญาตให้แอปต่างๆ เข้ามาเชื่อมต่อกับข้อมูลของเราผ่าน API ซึ่งนี่แหละครับคือช่องโหว่ที่แฮกเกอร์ในเคสนี้ใช้เป็นประโยชน์ แน่นอนว่ามันไม่ใช่การแก้ปัญหาด้วยเครื่องมือตัวเดียวนะครับ แต่มันคือการป้องกันแบบหลาย ๆ ชั้นซ้อนกัน ลองนึกภาพตามนะครับ เรามี Web Application Firewall หรือ WAF ที่ทำหน้าที่เหมือนยามเฝ้าอยู่หน้าประตู คอยสกรีนคนน่าสงสัยไม่ให้เข้ามา แต่ถ้ามีคนเล็ดลอดเข้ามาได้ เราก็ยังมีระบบ UBA ที่คอยจับตาดูพฤติกรรมผิดปกติของคนที่อยู่ข้างในอีกที ซึ่งการทำงานร่วมกันแบบนี้แหละครับที่จะช่วยเราตรวจจับการโจมตีแบบนี้ได้ดีขึ้นมาก เรื่องราวทั้งหมดนี้มันแสดงให้เราเห็นชัดเลยนะครับว่า โลกของความปลอดภัยไซเบอร์เนี่ยมันคือการต่อสู้กันด้วยนวัตกรรมจริง ๆ ที่ไม่มีวันสิ้นสุด และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนต้องกลับไปคิดครับว่า ในขณะที่ภัยคุกคามมันฉลาดขึ้นทุกวัน ระบบป้องกันของเราพร้อมรับมือแล้วหรือยัง